วันนี้นะครับทาง Gadget Mashow นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ ตู้ Slot Machine นะครับ รุ่น Bandit นะครับ นี่เราก็มาดูนะครับ ว่าใส่เหรียญอะไรได้บ้างนะครับ จะมีคำถามเข้ามานะครับ อันนี้เหรียญบาทนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญสิบบาท ก็เรียกได้ว่าได้ทุกเหรียญนะครับ เพราะว่าเหรียญสิบใส่ได้นะครับ ใครจะใส่ห้าสิบตังค์อะไรมาก็ ก็ลองได้นะครับ อันนี้โยกจะถูกรางวัลต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือบาบาบานะครับ หรือผสมกันได้ระหว่างเจ็ดเจ็ดกับบาบานะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเสียนะครับ แต่ผมยังโยกไม่ถูก ดวงไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ อ่า นี้ได้นะครับ ออกมาหมดเลยนะครับเพราะเป็นจริงๆแล้วมันคือกระปุกออมสินนะครับ ไม่ใช่เอาไปเล่นพนันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ก็ถ้าใครจะเอาไปให้ลูกให้เด็ก เก็บตังค์นะครับ หรือให้แฟนเก็บตังค์นะครับ อันนี้ก็สนุกแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ทางขวามือนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ก็แงะออกมาได้นะครับ ดับเบิล เอ สองก้อนนะครับ หลายคนถามใส่ยังไงนะครับ ตัวนี้เห็นสปริงก็คือ อ่า ตรงตูดมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นตูด อันนี้เป็นหัวอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าเกิดใครแบบเล่นยังไงก็ไม่ชนะสักทีนะ ก็แกะเอานี้เอาตังออกได้เหมือนกันนะครับ ก็มาพร้อมกล่อง แล้วก็ มีตัวอ่ากันกระแทกด้านหัวนะครับ ไม่ให้มันเคลื่อนนะครับ เพราะด้านบนมันจะมีตัวไฟอยู่นะครับ นี่ถ่านหลุดออกมานะครับ ก็สนใจนะครับ หาซื้อได้ที่ gadgetma show dot com นะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามขวาล่างสับตะไคร้ไว้ได้เลยนะครับ